โดยเฉพาะน้องๆมือใหม่เนี่ยนักเพาะพัฒนาไก่แล้วก็อยากแบ่งจำหน่ายได้นะครับต้องฟังนะครับใครไม่ฟังคลิปนี้ผมบอกได้เลยว่าพลาดและก็น่าเสียดายมากนะครับผม ก่อนอื่นนะครับเพื่อนเรามาดูที่สาเหตุก่อนนะครับ ทำไมนะครับไก่ที่เราเพาะออกมาแล้วทำไมมันขายไม่ได้นะครับมันเป็นเพราะอะไร ขาดการโปรโมทที่ดี นะครับอันนี้เป็นข้อหลักๆเลยนะครับ ปัจจุบันนี้นะเพื่อนช่องทางนะครับในการโปรโมทมันมีหลากหลายมากมายนะครับอย่างที่ผมเคยแนะนำเพื่อนๆไปในคลิปก่อนนะครับ นั่นก็คือเพื่อนๆจะต้องโปรโมทไปทุกทุกแพลตฟอร์มนะครับไม่ว่าจะเป็น YouTube Facebook TikTok อะไร ไอ จี Twitter อะไรลงให้หมดนะครับหรือว่าเว็บ ที่เขาให้สามารถลงแบ่งได้นะครับเพื่อนๆต้องลงให้หมดนะครับให้เกิดการรับรู้ให้ดีที่สุดให้มากที่สุดนะครับ หลายคนนะครับประสบปัญหาแล้วก็ทักมาสอบถามผมว่า พี่ผมมีกลุ่มไลน์นะ แต่ทำไมผมขายไม่ได้ผมก็เลยถามกลับไปว่า แล้วคนที่เข้ามาในกลุ่มไลน์พี่อ่ะ เขามาจากไหน เขาก็มาจากกลุ่มไลน์อื่น ถ้าแบบนี้นะครับผมบอกได้เลยว่ากลุ่มไลน์ที่เพื่อนๆสร้างขึ้นมาเนี่ยแล้วก็เอาลิงก์ไปแปะตามกลุ่มต่างๆกลุ่มต่างๆนะแล้วเชิญคนเข้ามาเพื่อมาแบ่งปันให้เขามาซื้อไก่ของเพื่อนๆเนี่ย ผมบอกเลยว่ามันเป็นวิธีที่ใช้ได้นะครับในเบื้องต้นแต่ผมไม่อยากแนะนำให้ทำนะครับเพราะอะไรนะครับเพราะว่านั่นก็คือ ถ้านะครับเพื่อนๆไปฝากลิงก์ในกลุ่มเขา แน่นอนกลุ่มอื่นก็ต้องมาฝากลิงก์ในกลุ่มพี่แน่นอนนะครับเมื่อมีแต่คนมาฝากลิงก์ในกลุ่มพี่กลุ่มพี่กลุ่มพี่ตลอดนะครับ ลูกค้าคนที่เขาจะซื้อ เขาก็กดเข้ากลุ่มอื่นไป ถ้ากลุ่มพี่ไม่มีการอัปเดตนั่นคือจบ นะครับเพราะฉะนั้นนะครับการที่ดึงคนเข้ากลุ่มนะครับเพื่อนๆผมจะบอกให้ มันควรนะครับ จะต้องสร้างตัวตนของเราขึ้นมาก่อนนะครับให้เขารู้จักเราให้ได้มากที่สุด นะครับไม่ใช่ว่าแค่เอาลิงก์ไปแปะแปะ เพื่อเพียงแค่เอาจำนวนคนเข้ามามันไม่ใช่นะครับมันไม่ถูกต้องต้องให้คนที่เข้ามานั้นน่ะเขาเข้ามาเพราะตัวของเราจริงๆนะครับ ต้องการที่จะเข้ามาปรึกษาเราต้องการที่จะเข้ามาแบ่งปันสายพันธุ์จากเราจริงๆนะครับ ไม่ใช่ว่า ไม่รู้ใครเข้ามาบ้างแล้วก็ให้คนนั้นคนนี้มาแปะลิงก์กลุ่มอะไรต่างๆมากมาย ผมบอกได้เลยว่าเพื่อนๆอัตราการขายของเพื่อนๆเนี่ยมันจะขายได้น้อยนะครับผมเดี๋ยวก็สายนั้นเข้ามาเดี๋ยวก็สายนี้เข้ามาเดี๋ยวก็สายนี้เข้ามานะครับซึ่งกลุ่มของผมเนี่ยผมจะบอกไว้เลยว่า ห้ามนะครับข้อแรกเลยคือห้ามลง ลิงก์เชิญเข้ากลุ่มเด็ดขาดนะครับ ก็จะเขียนเป็นข้อแนะนำไว้เลยนะครับเพราะอะไรนะครับถ้าผมบอกว่าสามารถเชิญลิงก์กลุ่มได้นะครับในกลุ่มจะเต็มไปด้วยลิงก์ไม่รู้ลิงก์อะไรมากมายนะครับอันนี้บอกไว้เลยใครนะครับที่กำลังทำกลุ่มไลน์นะครับ หรือเชิญคนเข้ามาเนี่ยแนะนำนะครับให้เขาเข้ามาเพราะว่าตัวของเพื่อนเองนะครับเข้ามาเพื่ออยากได้สายพันธุ์ของเพื่อนๆจริงๆนะครับ ถ้าทำได้แบบนี้นะครับคนที่เข้ามาจะเข้ามาเรื่อยๆเข้ามาเพราะตัวเราเองเราอย่าไปหวังพึ่งคนอื่นนะครับเราต้องพึ่งตัวเราก่อน นะครับผมเรื่องการโปรโมทเนี่ย ต้องโปรโมทจากตัวเราเองนะครับ ลงไปสิครับใน Facebook YouTube นะครับ ใครยังไม่มีช่อง YouTube ก็ไปทำช่อง YouTube เลยนะครับ ใครยังไม่มี TikTok ก็รีบไปทำ TikTok เลยนะครับ ใครที่ยังไม่มีผมบอกเลยว่า Facebook ลงยากนะครับ บอกเลยเลยว่าตอนนี้ Facebook ลงลงยากมากนะครับ และอีกอย่างหนึ่งนะครับใน Facebook เนี่ย คนขายจะเยอะกว่าคนซื้อนะครับ อ่า คนขายจะเยอะกว่าคนซื้อ ถ้าซุ้มของเราไม่ดังจริงนะครับ ขายไม่ได้นะครับ ช่วงนี้บอกไว้เลยว่าขายไม่ได้นะครับ ผมแนะนำให้ไปหาช่องทางอื่นนะครับ เช่นสร้างกลุ่มไลน์ขึ้นมานะครับ สร้างช่อง YouTube ของเราขึ้นมานะครับ อ่า แนะนำสายพันธุ์ของเราเนี่ยผ่านช่อง YouTube ที่เพื่อนๆกำลังดูอยู่ตอนนี้นะครับ แนะนำสายพันธุ์ไปนะครับ ผม อ่า ลงไป TikTok อะไรมีทุกอย่างลงไปกระจายข่าวสารลงไปให้หมดนะครับ สร้างการรับรู้ให้ได้มากที่สุด ให้เขาเห็นเราได้มากที่สุดนะครับ ให้เขารู้จักสายพันธุ์เราให้มากที่สุด แล้วเราก็สร้างกลุ่มไลน์เข้ามา แล้วเมื่อเราสร้างกลุ่มไลน์ขึ้นมา เราก็ค่อยเอาลิงก์เนี่ยไปวางไว้ในช่อง YouTube ของเราบ้าง ในช่อง TikTok ของเราบ้างนะครับ หรือว่าไปวางไว้ในช่องเอ่อใน Facebook ของเราบ้างนะครับ แล้วดึงคนเข้ากลุ่มมาให้เขาเข้ามาด้วยตัวของเขาเอง ที่จะเข้ามาหาเรานะครับ อันนี้คงน่าจะมองภาพออกนะครับผม อ่ะโอเคสำหรับคลิปนี้นะครับ ถ้าใครเห็นมีประโยชน์นะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามมาด้วยนะครับ เดี๋ยวมีสาระดีฝากเพื่อนอย่างแน่นอนครับผม สวัสดีครับ